วันนี้นะคะก็ได้จัดพิธีบูชาพระศิวะนะคะ ประจำปีนะคะ มหาศิวราตรีนะคะ การเตรียมของนะคะก็จะ ไม่มากนะคะ เท่าบูชาองค์พ่อพิฆเนศเพราะว่าองค์พระศิวะนะคะท่านเรียบง่ายนะคะ เป็นนักปฏิบัตินะคะ ก็ จะมีตาม ธัญพืชนะคะ มงคลนะคะ ก็จะเป็นงาขาวงาดำเนาะแล้วก็จัดเป็นดอกกุหลาบขาวทั้งหมดนะคะ ถวายพระองค์ท่านนะคะ มีผลไม้นะคะ แล้วก็ จะมีสำหรับ อ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็จะจัดเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะคะ ถวายมาลัยแก่ท่านนะคะ แล้วก็อัญเชิญท่านนะคะ เป็นองค์ประธาน นะคะ ในการบูชาพระศิวะนะคะ ในค่ำคืนแห่งมหาศิวราตรีสำหรับปีนี้นะคะ